ผมเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพมาสู่จังหวัดตรังโดยระยะทาง เก้าร้อย กว่ากิโลเมตรโดยรถไฟนะครับ และผมก็ออกเดินทางต่อ จากตรัง ด้วยเพื่อนร่วมทางอีกสองคนนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไป ยังอำเภอเบตงปลายสุดของแดนสยาม โดยเป้าหมาย เราวางไว้ว่าเราจะไปนอนกันที่หาดใหญ่ก่อนออกในเวลาบ่ายสามแต่พอถึงหาดใหญ่แล้วหกโมงนะครับ รู้สึกว่าปัตตานีใกล้ๆเองอยู่ในระยะทางแค่ร้อยกว่ากิโลแต่ได้ข่าวว่าห้ามเดินทางกลางคืนในสามจังหวัดชายแดนใต้แต่ยังไงเราก็จะไปเราจะไปฮะเราคิดว่าเราจะไปแต่เมื่อไปถึงแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยนี่หว่าแต่เมื่อเวลาถึงก็ ทุ่มกว่าๆแล้วพวกเราก็เลยไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ
ทานกันตรงนี้เขาเรียก ว่า อะไรครับเป็นถนนคนเดินฮะเป็นน่าจะเป็น street food ของปัตตานีเดี๋ยวเรา ไปดูข้างหน้าดีกว่ามีอะไรน่าดูน่ากินกันบ้างขอชิมแล้วกันหิวครับ เราเดินเจอฮะ เราเดินออกมานอกตลาดนะฮะยังหาของกินไม่ได้เลย ต้องเดินหาของกินก่อนหิวมากฮะ โอเคครับสิ่งที่เราตามหาได้เจออีกสักสักทีนึง ก็ด้านหน้าก็จะเป็นภูแล ยำแซ่บ ผมอยากกินอะไรที่มันเป็นท้องถิ่นนะฮะมัน ไม่สามารถหาได้ใน ในที่อื่นอันนี้เป็นข้าวเกรียบทอดนะฮะจะเป็น ที่เรียกว่ากลือโป แล้วผมจะกินอะไรเนี่ย จริงๆผมหิวแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกับ ซัมฮะซาลาเปา ไก่ย่างนมสด ซูชิ
บังกินไหมนี่บัง
เดี๋ยวไปดูไก่ย่าง โอ้โหมาตั้งไกลมากินไก่ย่าง เป็นเป็นเปาสวัสดีครับ อ่าขายยังไงล่ะครับ
อันนี้สามลูกยี่สิบอันนี้ลูกละสิบเจ็ดบาทค่ะ
เอานี้หนึ่งลูกนะครับแล้วมีมีไส้อะไรบ้างอะครับ
ไก่ถั่วสังขยา
มีไก่มีถั่วมีสังขยา อ๋ออันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้สามสามอย่างเลยรวมเลยนะครับ อันนี้ของเรา
อันนี้ของเรา อันนี้ก็ของเรา ใช่ต้องไปอันนี้อันนี้อีกลูกครับ ครับ
อันนี้เป็นสองลูก แน่นเลยป่ะฮะ เราไม่ต้องกระสอบก็ได้ฮะอันนี้ได้ได้แค่นั้นโอเคเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสี่บาท
ห้าสิบสี่บาทครับนี่ฮะพวกเราได้มาแล้วเดี๋ยวไปชิมกัน
เห็นไว้แล้ว
โอเคฮะไปต่อ ขอบคุณนะครับ ครับ อันนี้คืออะไรครับ ข้าวยำครับ ห่อละเท่าไหร่ครับ เอาหนึ่งครับเอาเลยไหม เอาเอาเดี๋ยวเราสั่งข้าวยำไปดีกว่า
ข้าวยำ
อันนี้คืออะไรล่ะครับเนี่ย
เป็นขนมรวงผึ้งค่ะ
รวงผึ้งเหรอครับไม้ละเท่าไหร่นะฮะ
ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท
เป็นขนมโบราณ
โอเคครับ อ๋อนี่เป็นขนมโบราณนี่วิธีทำเหรอฮะ
ค่ะวิธีทำจะราดกะทิอีกทีหนึ่งพอย่างเสร็จเอาไปย่างเสร็จแล้วก็เอามาราดกะทิกับน้ำตาลอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ ครับ
ค่ะ เป็นขนมโบราณ
ขนมรวงผึ้ง
รวง
โอเคครับ ร้อนไหมฮะเนี่ย
ร้อน
ร้อนนะครับไม่ร้อนเดี๋ยวค่อยไปกิน
ทานได้ทานโชว์เลย
โอเค โอเคข้าวยำนี้เท่าไหร่นะครับ
ด้วย
สิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาท โอเคมีช้อนไหมจ๊ะ ขอขอช้อนด้วยได้ไหม ตังฮะ ครับ
จ่ายตังค์ยัง น้องผมแกมีอะไรวะ
โอเคฮะได้แล้วเราก็เดินต่อเดี๋ยวเราสั่งข้างหน้าเดี๋ยวจะมีพนักงานมาช่วยจ่ายตามหลัง เฮ้ยอันนี้น้ำโหล ไม่เจอนานละ ไม่เจอ เดี๋ยวผมเห็นของแปลกอีกแล้วฮะ
ตัวผู้จ่ายว่างั้นแต่ว่าจะมาเลย
อันนี้คือคืออะไรอะครับ บ้าบิน บ้าบิน มา ก็ฝั่งนี้จะเป็น กุ้งกระทะ เกี๊ยวซ่าอ๋อเป็นเป็น Korean food นะฮะ ขอเล่นต่างได้
เดี๋ยวเมื่อกี้กูจะให้มึงถ่ายโอ้โห
โอเคครับ เดี๋ยวขอซื้อข้าวอะไรนิดนึงเดี๋ยวผมจะ ไปกิน โชว์อีกทีนึงว่าอะไรรสชาติที่เนี้ยจะเหมือนกับที่บ้านเราหรือเปล่าที่เราเคยเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวเจอแป๊บนึง ยี่สิบห้าหมดนะ แล้วก็ บากะปิเอ้ยลูกกะปิที่หนึ่งครับ โอเคครับ ใช่ ทั้งหมดห้าสิบบาทโอเคครับ ห้าสิบบาทสองกล่องนะห้าสิบ ขอช้อนได้ไหมครับ ใส่แล้วนะขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ ถึงคิวเรา ให้ผมสั่งชาเขียวเดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อน โอเค ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานี เห็นป้ายนะฮะผมไม่แน่ใจว่าชื่อชัดเจนหรือเปล่ากับ อาอาหารที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้เป็น street food อย่างแรกที่ซื้อมาเลยชาเขียวแอบดูไปเด้งแล้วแต่ทีนี้รสเข้มข้นมากครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ฮะ ที่ผมมองอยู่เป็นเสี่ยวหลงเปา ไม่ใช่มันคือซาลาเปา ไส้ไก่ก่อน ก็มีไส้ไก่อ๋อไส้ไม่เยอะนะฮะ ไส้ไก่แล้วก็เศษปูอัดกับ ไข่เค็ม ชิมด้วยกัน กินร้อนๆน่าจะโอเคฮะตอนนี้ไม่ร้อน ก็รู้สึกไม่โอเค ที่เหลือเป็นประเภทไก่ย่างข้าวหมก อันนี้อะไรอ่าขนมอะไรนะเมื่อกี้ ขนมรังผึ้ง
เออรวงผึ้งรวงผึ้ง
รวงผึ้ง สองรวงครับไม่รู้จะผึ้งได้ไหม ลองชิมดู คล้ายๆกับข้าวจี่ ที่ไม่แข็งฮะคล้ายข้าวจี่ที่ไม่แข็งก็ข้างนอกหวานแล้วก็หอมกลิ่นย่าง หวานน้ำตาลมีกะทิอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้โอเคอันนี้อันนี้แปลกแล้วก็อร่อย ถูกปากฮะไม่ไม่ ไม่ตัดสินใจแทนใครว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วกันแต่ถูกปากผมอันนี้ครับ สิบบาท ในราคานี้โอเค ส่วนเจ้าตัวพวกนี้ก็มี ประเภทข้าวหมกหรือข้าวยำนะฮะแต่ตอนนี้พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยให้ ผมสักเท่าไหร่ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนต่อในปัตตานีในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ขอกินแล้วก็นอนก่อนดีกว่า ครับ โบราณสถาปัตย์สามร้อยปีก่อนน่าจะใกล้เคียงสมัยอยุธยา